แคปหน้าจอหรือว่าถ่ายภาพหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยมีกี่วิธี เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำครับ ไปชมในคลิปพร้อมๆกันเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Team Life Channel อีกเช่นเคยนะครับ ผมช่องแอม Trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้านไอทีต่างๆหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมเพื่อนๆคนไหนสนใจแฟลชไดรฟ์สำหรับลง Windows 10 แล้วก็ลง Windows 11 หรือว่าจะเป็น Microsoft 365 เนี่ยสามารถสแกน QR Code เข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Line Shopping เลยนะครับผมหรือสามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ขายของของช่อง Team Life ได้นะครับมาเราพูดถึงคลิปวันนี้ดีกว่าคลิปวันนี้ก็เป็น trick การใช้งาน Windows ของเรานั่นเองเนาะ trick วันนี้ต้องบอกก่อนครับว่าสามารถใช้กับ Windows 10 แล้วก็ Windows 11 ได้เลยเนาะ trick วันนี้ก็คือวิธีการแคปหน้าจอนะหลายคนคงอยากจะแคปภาพหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยอาจจะใช้ในการทำงานหรือว่าอาจจะใช้ในการทำอะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าบางคนก็ไม่รู้นะว่า วิธีแคปหน้าจอคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีกี่วิธีบางคนก็รู้แค่วิธีนึงอีกบางคนก็รู้แค่วิธีนึงอย่างเงี้ยวันนี้ผมก็เลยจะมารวบรวมวิธีแคปหน้าจอที่ หลักๆที่เราใช้งานกันนะครับผมโอเคเรามาดูวิธีแรกกันเลยนะผมวิธีแรกก็คือการกด print screen ที่คีย์บอร์ดนะผมสังเกตมุมขวาของตัวคีย์บอร์ดหรือว่า มุมขวาของตัวโน้ตบุ๊กนะผมมันจะมีมันแล้วแต่ว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันจะวาง layout ไม่เหมือนกันนะมันจะวางที่เหมือนกันอย่างคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะอยู่มุมขวาเนาะจะเขียนคำว่า print screen เลยเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นข้อความไว้ข้างล่างนะว่ามันเขียนยังไงนะผมเขียนอยู่2แบบก็คือถ้าเป็นคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะเขียน print screen เลยแต่ว่าถ้าเป็นโน้ตบุ๊กเนี่ยอย่างโน้ตบุ๊กผมเนี่ยก็จะเขียนเป็น PRTSC นะผมผมจะลองกดนะสมมติผมลองกด print screen ดูปุ๊บคือมันจะแคปหน้าจอทันทีแล้วมันจะโยนไฟล์เนี่ยเข้าไปอยู่ ใน path ที่เราเก็บไว้เนาะอย่างของผมเนี่ย path ของแคปหน้าจอของผมเนี่ยมันจะถูกเก็บไว้นี่นะผมซึ่งบางคนไม่รู้เนาะว่ามันเก็บไว้ไหนคือมันก็ไม่ได้แจ้งเตือนว่าเวลาเรากด snap กด print screen เนี่ยรูปภาพเนี่ยมันจะไปอยู่ไหนนะผม ซึ่งบางคนก็หาไม่เจอไงผมลองกดอีกรอบนึงนะ ปึ้งเนี่ยปึ๊บบางคนก็ขึ้นแบบนี้นะแต่บางคนก็ไม่ได้ขึ้นไงถ้าขึ้นปุ๊บมันสามารถกดตรงนี้แล้วมันจะลิงก์ไปหาไฟล์ได้เลยมันก็จะมาขึ้นในโฟลเดอร์นี้นะผม อันนี้ก็จะเป็นวิธีแรกเนาะกด print screen ที่คีย์บอร์ดนะผมจะลบไปเนาะวิธีที่2ซึ่งเป็นวิธีที่ผมแนะนำแล้วก็ผมใช้ประจำเนาะเพราะว่าเราสามารถเลือกที่จะบันทึกได้ว่าเราจะเซฟรูปภาพนี้ไว้ไหนแล้วก็มีวิธีแคปเนี่ยให้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะผมให้ทุกคนกดที่ Windows Shift S ครับผม Windows นะผมปุ่ม Windows นะปุ่ม Windows ปุ่มเนี้ย เนี่ยปุ่ม Windows แล้วก็ Shift ตรงนี้แล้วก็ตัว S นะครับผม3ตัวพร้อมกันกด Windows ก่อนก็ได้ Windows Shift แล้วก็ S นะครับผมจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมาถ้าใครไม่ถนัดก็สามารถพิมพ์ช่องWindows ตรงนี้ได้ครับผมพิมพ์ Snip นะครับผมเนี่ยจะขึ้น Snipping Tool นะสามารถกดเข้าไปปุ๊บก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะ เราสามารถกด New เนี่ยมันก็จะขึ้นให้เราเลือกว่าคุณต้องการแคปแบบไหนนะผม อย่างผมเนี่ยถนัดแบบ แบบนี้เนาะก็คือ Windows Shift S นะครับผม Windows Shift S ปุ๊บก็จะขึ้นแบบนี้นะผมถ้าเป็นแบบเนี้ยอันแรกเนี่ยเห็นไหมมันจะมีโหมดให้เราเลือกนะ1 2 3 4นะครับผมมี4โหมดโหมดแรกก็คือเราเลือกแคปหน้าจอตรงไหนก็ได้นะสมมติผมเลือกแคปเฉพาะตรงที่มีคำว่า Microsoft Bing เนี่ยปึ้ง แคปไปปุ๊บมันก็จะแจ้งเตือนนะครับว่าคุณแคปรูปภาพนี้นะผมก็กดเข้าไปมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยเราต้องการเซฟให้เราแต่งด้วยนะว่าเราต้องการแต่งรูปหรือเปล่า ต้องการเขียนอะไรไหมถ้าต้องการเขียนก็เขียนไปนะผม ถ้าไม่ต้องการก็กดย้อนกลับนะครับผม หรือว่าจะครอบก็ได้ครอบให้มันเล็กกว่าเดิมอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกัน กดติ๊กถูกไปนะครับผมทีนี้ผมได้รูปภาพที่ผมต้องการเนาะผมก็กดเซฟไปครับผมกด save as ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เลือกว่าจะเซฟไปไหนเนาะอันเนี้ยเราจะรู้ไงว่าเราจะเซฟรูปภาพไว้ที่ไหนผมเซฟไว้ที่ดาวน์โหลดผมก็กดเซฟไป แล้วกดปิดไปพอไปดูที่ดาวน์โหลดครับผม ก็จะขึ้นรูปภาพที่ผมเซฟมาเมื่อกี้เป็นรูปนี้นะผม เรามาดูอันต่อไป Windows Shift S เหมือนเดิมนะผมอันที่2เนี่ย จะแปลกๆนิดนึงนะคือมันจะแบบไม่ปกติเท่าไหร่คือไม่รู้จะแคปไปทำไมอันเนี้ยหรือผมไม่รู้จักวิธีใช้ก็เป็นได้นะแต่อันนี้ไม่น่าจะมีคนใช้นะผมพอปล่อยปุ๊บมันก็จะแจ้งเตือนเราว่าเราแคปรูปภาพนี้นะผม ต่อมาอันที่3เดี๋ยวขอเขียน cancel นี้ก่อน don't save ไป Windows Shift S อันที่3อันนี้ก็คือ เดี๋ยวนะผมต้องลองเปิดโปรแกรมสักโปรแกรมหนึ่ง เป็น Google Chrome เนาะ แล้วก็ เป็น Microsoft Edge แล้วกัน 2 โปรแกรมนี้นะผม กด Windows Shift S นะผมอันที่ 3 เลือกไปปุ๊บเห็นไหมมันจะเลือกให้เราเลยว่าเราต้องการแคปแบบไหนคือมันจะแบ่ง layout ให้เราอะเนี่ยต้องการแคปโปรแกรมเฉพาะโปรแกรมตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยโปรแกรม Google Chrome หรือต้องการแคปโปรแกรมของ Microsoft Edge หรือต้องการแคปเป็นหน้าจอหลักนะผมอันนี้จะเลือกโหมดให้เรานะสมมติผมเลือกเป็น Google Chrome ปุ๊บมันก็จะแคปเฉพาะโปรแกรม Google Chrome แล้วก็มี Edge โผล่มานิดนึงนะผมเนี่ยแบบนี้เลยนะครับผมถ้าเราต้องการเรากดเซฟไปนะครับผม แล้วก็อันที่3อันที่3เป็นวิธีการอันที่3เอ้ยอันที่4นะผมอันที่4 Ctrl Shift S นะครับผมเนี่ยอันที่4เป็นการแคปเต็มหน้าจอนะก็คือ Full Screen กดไปปุ๊บเนี่ยมันเขียนบอกเลยว่า Full Screen Snip นะครับผมกดไปปุ๊บ แคปทั้งหน้าจอครับผม พอเลือกไปปุ๊บก็จะได้หน้าจอเต็มแบบนี้ แล้วกดเซฟไปที่ ตัวดาวน์โหลดนะผม ก็ไปกดเปิดดูนะ เนี่ยก็จะขึ้นเป็นรูปภาพที่เรา snip เมื่อกี้หรือว่าแคปหน้าจอเมื่อกี้นะครับผมหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้เนาะที่มันสำคัญนะวิธีที่ผมแนะนำนะครับผมก็ลองไปปรับการใช้งานดูนะว่าจะสามารถเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับผมก็มาแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ